โอ้ อ๋อปลาอะไรตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ตัวใหญ่มากเลยทิ้งไปแป๊บเดียวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปลา อะไรปลาสูตร ปลาสูตร ดูครับดูโอ้โห อ๋อ ตัวใหญ่มากเลย อ๋อทิ้งไปแป๊บเดียวเข้าแล้วกินเหยื่อ โอ้โห เป็นปลาสูตรนะฮะ ปลาสูตรหรือปลาตะเพียนปลาสูตรปลาสูตร ไม่ถึง5 นาทีฮะ ตัวเริ่มเลย อ๋อ พี่กำลังหาทางเอา โอ้โห ยังไงดีเลยพี่
ระวังนะครับ
เอาเลยเอาเลยเอา หนึ่งสองโอ้โอ้ปลา โถ ดูครับ
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
อันนี้ปลาสูบหรือปลาอะไรพี่
ปลากระสูบครับ
ปลากระสูบอ๋อเนี่ยปลากระสูบฮะ
ไซโลครับตัว
ไซส์โลเหรอ
ไซโลไซโล
อันนี้ไซส์โลเลยปอดไม่ถึง5 นาที
ปลามันจะกิน น้ำมันจะไหลแล้วก็ ปลามันจะมาออตรงเนี้ยครับ
อ๋อ มาจออแถวนี้เนาะ เนี่ยไม่ถึง5 นาทีครับพี่เขาสุดยอดเลย นะฮะฝีมือมาก โอ้โหไซส์โลเลยครับเป็นปลากระสูบนะฮะ
จะโลกว่า
โลกว่า ปลากระสูบไซส์โลกว่าเลย โอ้โห โชว์หน่อยโชว์หน่อยฝีมือ วันนี้ ไซส์โลกว่า นะครับ โอ้โหนี่ฮะ ตัวใหญ่มากจริงๆอ่ะดูดิ ไซส์โลจริงปอด โอ้โห นี่ฮะ ทีนี้ นะครับพี่ก็มาตกนะ ทิ้งปึ๊ดแต่นิดเดียวเลยนะครับ กึ๊บเลยอะ ไซส์โลกว่า ปัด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  เพิ่งเคยเห็นปลากระสูบไซส์โลกว่า ปกติจะเห็นเนี่ยไซส์ประมาณ3 นิ้วนะครับ แต่ อันนี้พี่เขามาตกได้นะ ไซส์ใหญ่เลยแม่น้ำลพบุรี กระสูบไซส์โลกว่า อ่ะยังไงต่อพี่อ่ะเก็บเลยฮะ
ครับผม
<laughs> นี่เอาดีใจด้วย <laughs> ได้มื้อเช้าแล้ว
เดี๋ยว อ้วนดีกว่า
ได้มื้อเช้าแล้วเอาไปลาบ นี่ ลากไปแล้วโอ้โหโอ้โห หากับข้าวมื้อเช้านะ กับข้าวมื้อเช้า เราไม่ต้องไปตลาดฮะเรามาที่แม่น้ำลพบุรี เราก็จะได้ปลาตัวใหญ่ อยากกินปลาเล็กเราก็เอาเบ็ดเล็กมา อยากกินปลาใหญ่เราก็เอาเบ็ดใหญ่มา เลือกไม่ได้ครับใครสำหรับสายปลานะ โอ้โห ไซส์ใหญ่จริงๆครับทุกคนดู ใหญ่จริงๆ ปลาโถปลาโถ เอ้านี่ครับพี่น้อง วันนี้พา FC มาดู2ต่อเลย มาดูช้าง มาดูปลาใหญ่ช้างใหญ่ปลาใหญ่ เช้านี้ กำลังจะปลดปลานะ โอ้ ปกติตกได้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้บ่อยไหมฮะ
ก็ไซส์ใหญ่นานๆเข้าทีครับ
นานๆเข้าทีโอ้วันนี้ถือว่าโชคดีมากเลย
ปกติจะได้ประมาณไซส์ครึ่งโลเป็นประจำ
อืม
ส่วนไซส์เนี้ยประมาณ โลกว่านี่นานๆเข้าทีก็เคยได้อยู่ประมาณ5 ตัว
5 ตัวนะ
ไซส์โลกว่า5 ตัว
อืม
ส่วนใหญ่ไซส์โลกว่าจะอยู่บริเวณสะพาน
อ๋อบริเวณสะพานนั่นเนอะ
ที่เรือจอด
อ๋อที่เรือจอดเนี่ย ที่ไปจอดตรงนั้นด้วยบนสะพาน
ใช่เคยพายเรือไปตีบริเวณสะพาน
อ๋อ
ต้องพายเรือเท่านั้นนะ
อ๋อพายเรือไป
แต่ถ้าตีบนบกไม่เคยได้ตัว
อืม
ตีจากบนบก ตีสะพานมาถึงกลางแม่น้ำนะมันตีไม่ถึง
อืม
ปลามันจะอยู่กลางแม่น้ำ
ครับ วันนี้มันมา
ก็ใหญ่ๆนะมันนานๆมันจะเข้าทีนึงส่วนใหญ่จะประมาณ
ริมนี้พอดี
7-8 ขีด
อ๋อ
ถ้าโลกว่าจะเข้านานๆครั้งครับ
ครับ
อย่างเงี้ยนานๆครั้ง
นานๆครั้งเลย พี่กำลังปลดปลา ตึ๊บตึ๊บดูปลดปลา
วันนี้ไม่ได้เอาครีมมาด้วย
อ๋อ
ต้องปลดด้วยมือปกติเราต้องใช้ครีมปลด
อ๋อ
เพราะว่ามันอันตรายเบ็ดสามง่าม
อ๋อเป็นสามง่าม
อันตรายมาก
ต้องระวังนะ
ปลาดิ้นปุ๊บ
อ๋อ
โดนเลยนะครับ
ครับ เหยื่อปลอม อืมกำลัง
ใช้อุปกรณ์
วันนี้พี่คนนี้
ครีมปลดเท่านั้นนะครับ
อ๋อต้องใช้ครีมปลดอ่ะ
วันนี้ใช้ไม้ไปก่อนเพราะว่าไม่ได้เอามา
อืม ดูฮะ ต้องระวัง ลุ้นเอาใจช่วยพี่เขาครับ วันนี้โชคดีได้ปลาตัวใหญ่ ออกยัง
ยากมากเพราะว่า
โอ้ยเนาะ ใจช่วย นี่ฮะ วันนี้ช้างยังไม่หมดนะครับนี่ช้างยังไม่หมดเหยื่อเขาดีมากใช้อะไร อะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นเหยื่อเทียมเนี่ย โอ้ กำลังปลดนะฮะ กินลึกอยู่เหมือนกันนั่นนะ อ้าว พี่เขาไม่ได้เอาครีมมา โอ้ยังไม่ออก โอ้ไปแล้วครับงาทองงาทองอันนี้งาทองนะ งาทองเตรียมตัวไปทำงานแล้ว เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค นี่ฮะ ไซส์โลครึ่งครับนี่ฮะดีใจกับพี่เขามากเลย โอเคดีมากนะฮะ มาตกวันนี้ก็ได้ไซส์ใหญ่เลยนะฮะใครอยากลองมาตกปลาก็มาได้เลยครับหลังพะเนียดคล้องช้างฮะ มาดูช้างอาบน้ำแล้วก็มาตกปลาได้เลย